นำไข่ กับใบกะเพราแล้วก็พริกสดกระเทียม ตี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 คนคนให้ก็จะไปทอดทอดแล้วเอามาเอามาทานนะครับทานทานเป็นเป็นกับข้าวเนี่ย บทสรุปที่ทานอยู่ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยท้องพี่ที่เคยเป็นอืดๆเนี่ย มันก็จะลดลงนะลดลงเออเรา เออกินอันนี้มันดีพี่ก็กินเป็นประจำ จากนั้น
รายการสอดรู้สอดเห็นรายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพี่ลาภปากเปาะสนับสนุนรายการโดยบูด้าน้ำมันงาดำแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแก้เส้นผมหลุดร่วงแก้ท้องผูกเป็นประจำเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายไม่ควรขาดด้วยน้ำมันถั่วดาวอินคาฟื้นฟูความจำด้วยน้ำมันงาขี้ม่อนเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคป้องกันโรคอัลไซเมอร์ช่วยระบบไหลเวียนโลหิตบำรุงสมองเสริมความจำบูด้าน้ำมันถั่วดาวอินคาลดความดันโลหิตป้องกันอัลไซเมอร์ลดระดับน้ำตาลในเลือดป้องกันการเกิดโรคมะเร็งเริ่มต้นเช้าที่สดใสไปกับบูด้าน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวและน้ำมันมะพร้าวผสมกลูตาไทโอนสนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพสองศูนย์สองศูนย์หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก บูด้าบายประธานหรือโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า เก้า ห้า หก เก้า ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า เก้า ห้า หก เก้า
ครับคือปกติที่บ้านพี่เนี่ย เลี้ยงไก่ไข่นะครับแล้วก็พี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบกินไข่ต้มตอนเช้า วันละประมาณหนึ่งฟอง ซึ่งมาคิดคิดดูแล้วที่บ้านพี่มันมีกะเพรามีอะไรเรียบร้อยพี่ก็เลย ให้แม่บ้านเนี่ย นำไข่ กับใบกะเพราแล้วก็พริกสดกระเทียม ตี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 คนคนให้ก็จะไปทอดทอดแล้วเอามาเอามาทานนะครับทานทานเป็นเป็นกับข้าวเนี่ย บทสรุปที่ทานอยู่ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยท้องพี่ที่เคยเป็นอืดๆเนี่ย มันก็จะลดลงนะลดลงเออเรา เออกินอันนี้มันดีพี่ก็กินเป็นประจำ จากนั้น นะหลังจากกินดีแล้วกินข้าวท่าแล้วเนี่ยพี่ก็นำ เมนูเนี้ยมาให้น้องสาวพี่ซึ่งเปิดร้านอยู่ที่ที่นี่ที่บางสะพานเนี่ยเอามา มาทำแล้วก็เป็นเมนูหลักของร้านเพื่อขายกับลูกค้าซึ่ง ผลตอบรับมันก็โอเคนะกับลูกค้าก็มีคนสั่งทานสั่งอะไรบ่อยซึ่งปกติเนี่ยใบกะเพรามีประโยชน์หนึ่ง ช่วยลด ขับลมนะครับเป็น เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายประมาณนี้ลดหวัดลดอะไรประมาณนี้ ประกอบกับกระเทียมก็มีสรรพคุณคล้ายๆกันนะครับพริกนี่บ้านเราก็ทานอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เป็น อะไรที่คนไทยชอบทานมาผสมมาปนเปกันเข้าปุ๊บมาเป็นเมนูนี้อร่อย ถือว่าสุดยอด นะครับอย่างอย่างจานนี้เนี่ย ของร้านที่ทำมาขายเนี่ย ขาย ขายก็ขายไม่แพงประมาณสักสามสิบสี่สิบบาทต่อหนึ่งจานนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็บทสรุปก็คือถ้าใครได้ทานเมนูนี้แล้วปุ๊บแล้วจะติดใจนะครับได้สุขภาพ นะที่ดี นะครับก็ประมาณนี้ครับ
แล้วมันเอาไปกินแก้มกับอะไรได้บ้างอะกับข้าว
ส่วนมากกินกับข้าวนะกินกับข้าวเป็นหลัก
กินกับข้าวหรือกินร่วมกับแกงก็ได้
ครับ ได้หมดกับแกงปูแกงปลาได้หมดนะ มันก็ที่ว่ามันลองไปทานแล้วกันนะครับเราลองนำเสนอ
อย่างในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันทำยากไหมถ้าทำเองหรือว่าไปหากินที่ไหนได้บ้าง
ไม่ ก็ส่วนมากจะทำในครัวเรือนแต่เนี้ยที่เนี้ยมันมีน่าจะเป็นที่แรกของ ของสองอำเภอบางสะพานบางสะพานน้อยที่มีไข่เจียวสูตร ไข่เจียวสมุนไพรกระใบกระเพรากระเทียมพริกสด นะและมา มาอ่าปรุงปรุงรสที่ส่วนมากก็ไม่ปรุงก็เอาเดิมๆไม่ก็ได้ใส่อะไรก็เป็นเป็นสมุนไพรอยู่แล้ว
ปรุงรส
มันจะมีความเค็มความเผ็ดความอะไรของมันอยู่แล้วในตัวน้ำปลาไม่ต้องใส่ผงชูรสไม่ต้องใส่
ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีครัวหรือไม่สะดวกที่จะทำอาหารกินเองนี่มาหากินได้ที่ไหน
ครับที่มาหาทานที่ร้านแสนดีบางสะพานได้เลยครับ
ร้าน อยู่ตรงไหนครับบอกพิกัด
อยู่ทางเข้าก็เลียบทางรถไฟทางทิศตะวันออกก็เห็นป้ายใหญ่โต ครับก็แวะทานได้เขาเปิดขายตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงห้าทุ่ม ครับประมาณนี้
ทำไม่ยาก
ไม่ยาก
ทำเองก็ได้
ทำเองก็ได้ทำกินที่บ้านทำกินครอบครัวได้หมด นี่ครับ
อันนี้เป็นเมนูที่แนะนำจากประสบการณ์
จริง
จากประสบการณ์ที่เรา
อ่าจริงของผม ที่ผมพูด
ได้ลองกินแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ทีวีคีรีขันธ์ทีวีของคนประจวบผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน